สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองมาดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากตุ๊กนะครับ คือยาสีฟันเบนไฟ ที่น่าสนใจก็คือเขาชูเรื่องความเป็นธรรมชาติขึ้นมาเป็นจุดขายเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็จะเน้นที่คุณสมบัติส่วนผสมหลักๆ แล้วก็ประโยชน์ที่เขาอยากจะสื่อสารออกมานะครับ
อืม ค่ะ
เป้าหมายเราก็คือมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรคือหัวใจสำคัญของยาสีฟันสูตรนี้ทำไมต้องเน้นส่วนผสมธรรมชาติขนาดนั้น แล้วมันเหมาะกับใครบ้าง โดยเฉพาะที่เห็นชัดๆคือกลุ่มคนจัดฟันนี่ดูจะเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับ
ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจตั้งแต่แรกเลยก็คือแนวคิดเรื่องการเอาสมุนไพรที่เราคุ้นๆกันเนี่ยแหละค่ะ มาช่วยแก้ปัญหาช่องปากที่เจอบ่อยๆ อย่างพวกกลิ่นปากหรือว่าคราบหินปูนอะไรพวกเนี้ย ซึ่งหลายคนก็หาตัวช่วยกันอยู่แล้ว
โอเคครับ งั้นเรามาแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า จุดแรกที่เขาเน้นมากๆ คือการเป็นยาสีฟันดูแลครบจบในหลอดเดียว ฟังดูทะเยอทะยานเหมือนกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อิงธรรมชาติ แต่ก็เคลมประสิทธิภาพสูงด้วย
ใช่ค่ะ แล้วพอมาดูส่วนประกอบสำคัญก็จะเห็นเลยว่าเขาใช้สารสกัดสมุนไพรหลายตัวเลย มีทั้งฟ้าทะลายโจรที่บอกว่าช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในปากได้ มีใบฝรั่งช่วยเรื่องเหงือกกระชับข่อย อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องฟันขาวแบบธรรมชาติหน่อย
อ๋อ ครับ
ๆ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าว อันนี้ก็ช่วยฆ่าเชื้อลดกลิ่นปากได้ด้วย แล้วก็ยังมีเกลือค่ะช่วยควบคุมแบคทีเรีย
โห รวมดาวสมุนไพรเลยนะครับเนี่ย เหมือนเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมหลาย ๆ อย่างมารวมกัน แต่เอ๊ะที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่สมุนไพรอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยบอกว่ามีส่วนผสมอื่นที่ทันสมัยกว่านั้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากสมุนไพรหลักๆ พวกนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีส่วนผสมที่ทางทันตกรรมเขายอมรับกันทั่วไป อย่างเช่นแคลเซียมฟอสเฟตตัวนี้ก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้ฟัน แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือฟลูออไรด์
อ่า ฟลูออไรด์นี่เอง
ค่ะ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานในการป้องกันฟันผุอยู่แล้ว จุดนี้เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจดีนะคะ ระหว่างธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
การผสมผสานแบบนี้นี่เองที่ทำให้คุณสมบัติที่เขาบอกมา มันค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ ทั้งเรื่องลดกลิ่นปาก ลดคราบหินปูน ช่วยเรื่องเหงือกบวม หรือแม้แต่แผลในปาก
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราอยากรู้ต่อไปว่า แล้วประสบการณ์ตอนใช้ล่ะเป็นยังไง ข้อมูลเขาก็มีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ผมเห็นอยู่ เขาพูดถึงกลิ่นที่แบบหอมเย็นละมุนหน่อย มาจากสมุนไพรไทยผสมมิ้นท์อ่อนๆ อาจจะต่างจากยาสีฟันทั่วไปที่อาจจะเน้นมิ้นท์แรงๆไปเลย แล้วก็ย้ำเรื่องความอ่อนโยน ไม่แสบลิ้นไม่แสบเหงือก อันนี้น่าจะเชื่อมโยงกับกลุ่มเป้าหมายเขาโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะ เพราะข้อมูลเขาระบุชัดเจนเลยว่า เหมาะกับคนที่มีปัญหาเหงือก ฟัน หรือช่องปากที่แพ้ง่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจัดฟัน
ทำไมถึงเน้นกลุ่มนี้เป็นพิเศษล่ะครับ จากข้อมูลที่เรามีเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าคนจัดฟันเนี่ยมักจะเจอความท้าทาย เฉพาะตัวนิดนึงค่ะ อย่างเช่นปัญหาเรื่องกลิ่นปากที่อาจจะเกิดง่ายขึ้น เพราะว่ามีเศษอาหารไปติดตามเครื่องมือได้ง่าย
อ๋อครับ เข้าใจได้
ค่ะ แล้วก็พวกคราบสะสมตามลวด ตามแบร็กเกต หรือบางทีก็มีแผลที่อาจจะเกิดจากอุปกรณ์ในปากเสียดสีอะไรแบบนี้ ซึ่งคุณสมบัติที่เบนไฟเขาชูขึ้นมาอย่างเช่น ฟองไม่มากเกินไป ไม่แสบเหงือก แล้วก็ไม่กัดแผลเนี่ย ก็ดูเหมือนจะพยายามตอบโจทย์ความต้องการของคนกลุ่มนี้โดยตรงเลย
เข้าใจเลยครับ ชัดเจนเลย มีการยกตัวอย่างข้อความที่เขาใช้สื่อสารด้วยนะ อย่างแค่เปลี่ยนยาสีฟัน กลิ่นปากหายไปทั้งวัน อันนี้คือสื่อสารชัดมาก แสดงความมั่นใจเรื่องลดกลิ่นปากไปเลย ซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆคนจริง ๆ รวมถึงคนจัดฟันด้วย
เป็นการตลาดที่พุ่งเป้าไปที่ผลลัพธ์ที่ผู้ใช้อยากได้จริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ เบนไฟก็คือวางตัวเองเป็นยาสีฟันทางเลือก ที่เน้นความเป็นธรรมชาติ แต่ก็ให้การดูแลช่องปากที่ครบวงจร โดยมีจุดเด่นคือส่วนผสมสมุนไพรไทย อย่างฟ้าทะลายโจรใบฝรั่ง น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ออกแบบมาให้เหมาะกับผู้มีปัญหาช่องปาก หรือคนที่จัดฟันเป็นพิเศษเลย
ค่ะ ซึ่งถ้ามองในภาพรวมนะคะ ก็อาจจะสะท้อนเทรนด์ของผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่เดี๋ยวนี้มองหาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติกันมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขายอมลดทอนประสิทธิภาพนะ คือยังไงก็ยังคาดหวังผลลัพธ์ที่ชัดเจนในการแก้ปัญหาช่องปากอยู่ดี
นั่นสินะครับ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ การที่เราเห็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ ที่ผสมผสานเอาสมุนไพรดั้งเดิมเข้ากับส่วนผสมทางทันตกรรมสมัยใหม่ อย่างฟลูออไรด์มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับนิยามของคำว่าธรรมชาติ ในวงการผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลหรือเปล่าครับ ว่าบางทีเส้นแบ่งมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเป๊ะๆเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วในยุคนี้ก็ได้นะครับ